บ้านเดี่ยวหรูบนถนนอุทยาน ถนนที่มีทัศนียภาพสวยแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร นี่คือโครงการใหม่บนทำเลนี้ในรอบ สิบเอ็ด ปี โครงการบ้านนิรดาอุทยานอักษะจากเซ็นทรัลพัฒนา ที่นี่คือถนนอุทยานค่ะ ซึ่งเป็นถนนที่มีบรรยากาศเงียบสงบเรียบร้อยสวยงามนะคะ บางคนถึงขั้นได้ชื่อว่าเป็นถนนที่สวยงามติดอันดับ top top ของกรุงเทพมหานครเลยค่ะ วันนี้ Tomorrow Space นะคะพัชจะพาทุกคนมาชมโครงการบ้านเดี่ยว ที่เพิ่งเปิดตัวบนถนนอุทยาน กับโครงการบ้านนิรดาอุทยานอักษะ โดยเซ็นทรัลพัฒนาค่ะ ก่อนอื่นนะคะพัชขอพูดถึงถนนอุทยานก่อน ถนนเส้นนี้จริงๆแล้วมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเหมือนกันนะคะ ความยาวของถนนอุทยานเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบๆสี่กิโลเมตรด้วยกันค่ะ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นถนนระยะทางไม่ได้ยาวมาก แต่ว่ามีความสำคัญมากเลยนะ โดยจะเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างพุทธมณฑลสายสาม เขตทวีวัฒนากรุงเทพ เข้ากับถนนพุทธมณฑลสายสี่ ในโซนจังหวัดนครปฐมค่ะ ถนนอุทยานเดิมทีชื่อว่าถนนอักษะค่ะ คุ้นๆกันไหมคะ เพี้ยนมาจากภาษาอังกฤษคำว่า axis แปลว่าแกนกลางหรือว่าเส้นศูนย์กลาง เป็นชื่อที่ใช้เรียกประเทศฝ่ายอักษะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ถนนเส้นนี้เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี แต่มาเสร็จสิ้นจริงๆในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และได้รับพระราชทานชื่อเปลี่ยนมาเป็นถนนอุทยาน เพื่อให้สอดคล้องไปกับพื้นที่พุทธมณฑล โดยโซนนี้จะเป็นที่ตั้งของสวนพุทธมณฑล พื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่กว่า สองพันห้าร้อย ไร่ ในนั้นก็จะมีสำนักพระพุทธศาสนา มีสวนสาธารณะที่เปิดให้ประชาชนเข้าไปพักผ่อนหย่อนใจ เข้าไปออกกำลังกายทำกิจกรรมต่างๆได้ และก็ยังอยู่ใกล้เขตพระราชฐานด้วย ทำให้โซนพื้นที่ถนนอุทยานไม่มีตึกสูงอยู่เลยค่ะ และไม่ต้องกังวลเรื่องของเสียงดังรบกวน และแม้ว่าถนนเส้นนี้จะก่อสร้างมานานหลายสิบปีแล้ว แต่ก็ยังได้รับการดูแลบำรุงรักษาเป็นอย่างดีที่สำคัญถนนอุทยานสามารถเชื่อมถนนเส้นหลักได้หลายสาย ไม่ว่าจะเป็นถนนบรมราชชนนี วิ่งเข้าใจกลางกรุงเทพได้ยาวๆเลยค่ะ อีกด้านจะเชื่อมกับถนนพุทธมณฑลสาย สี่ และถนนเพชรเกษม เดินทางสะดวกสบาย ใกล้สถานที่สำคัญต่างๆ มีครบทั้งห้างสรรพสินค้า คอมมูนิตี้มอลล์ โรงพยาบาล ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกในเครือของศิริราช และใกล้กับมหาวิทยาลัยมหิดล ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีบ้านอยู่บนถนนอุทยานเนี่ยถือว่า exclusive มากเลยนะ เพราะว่าเราจะได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ บรรยากาศเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวค่ะ เดินทางได้อย่างสะดวกสบายด้วย ซึ่งหลังจากที่เราไปสำรวจโครงการบ้านบนถนนอุทยานมานะคะ ก็พบประมาณ ห้า โครงการด้วยกัน ซึ่งเป็นโครงการที่ขายหมดไปแล้วเป็น สิบ ปีแล้วนะคะ เรียกได้ว่าตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีโครงการบ้านใหม่ๆเปิดขายบนถนนเส้นนี้เลยค่ะ แม้ว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ จะไม่มีโครงการบ้านจัดสรรใหม่ๆเกิดขึ้นเลยบนถนนอุทยาน แต่ว่าช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาก็มีโครงการบ้านเดี่ยวแห่งใหม่แห่งนี้นะคะ เกิดขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือโครงการบ้านนิรดาอุทยานอักษะค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการแห่งที่ สาม แล้วภายใต้แบรนด์ใหม่แบรนด์บ้านนิรดาของทางเซ็นทรัลพัฒนานั่นเองเล่าให้ฟังก่อนนะคะ เผื่อใครยังไม่ทราบว่าเซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยไม่ได้แค่ทำศูนย์การค้า แต่ว่าส่วนของ Residence ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจหลักของเขาเหมือนกันที่ทำมานานแล้วหลายปีค่ะ ปัจจุบันเซ็นทรัลพัฒนามีบ้านแนวราบทั้งหมด สี่ แบรนด์ด้วยกัน ทั้งแบรนด์นิยาม บ้านนินยา บ้านนิรติ และล่าสุดบ้านนิรดา แต่ละแบรนด์เขาก็จะมีความโดดเด่น มีคอนเซปต์ มี product ที่แตกต่างกันออกไปอย่างแบรนด์บ้านนิรดาจะเป็น product บ้านเดี่ยว ระดับราคาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาท ไปจนถึง สี่สิบ ล้านบาท ซึ่งต่อจากนี้นะคะ เราก็น่าจะได้เห็นโครงการบ้านนิรดาก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในแบรนด์หลักของเซ็นทรัลพัฒนาค่ะ อาจจะมีการเปิดตัวเพิ่มอีกหลายโครงการในอนาคต จากที่ผ่านมากระแสตอบรับของลูกค้าค่อนข้างดีเลยค่ะ บ้านนิรดาอุทยานอักษะตั้งอยู่บนที่ดินทั้งโครงการประมาณ สี่สิบเก้า ไร่ ส่วนจำนวนบ้านพักอาศัยนะคะ จะอยู่ที่ เก้าสิบหก ยูนิตด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่ได้มากจนเกินไปนะคะ ส่วนแปลงที่ดินของโครงการนี้จะเริ่มที่ หนึ่งร้อยสอง ตารางวา ไปจนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตารางวาค่ะ บ้านของโครงการนี้นะคะ แต่ละหลังเนี่ยเป็นบ้านไซส์ใหญ่ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็สามารถรองรับการอยู่อาศัยของครอบครัวใหญ่ได้นะคะ อยู่ได้ทุกเจเนอเรชันเลยค่ะส่วนดีไซน์การออกแบบบ้านจะมาในสไตล์ Modern Mediterranean ออกแบบให้มีกรอบโค้งเว้าในส่วนของ facade หน้าบ้าน ส่วนของประตูหน้าต่าง กระทั่งส่วนของโซนจอดรถเนี่ยก็จะเป็นการคุมธีมโค้งๆ เน้นใช้โทนสีขาว ตัดกับสีน้ำตาลในบางจุดเรียบหรูได้ mood and tone clean clean สบายตา ที่สำคัญเป็นบ้านหน้ากว้างด้วยขนาดพื้นที่ใช้สอยใหญ่มาก แม้จะเป็นไซส์เริ่มต้นก็ตาม บ้านในโครงการนี้มีให้เลือก สาม แบบนะคะ ก็คือแบบลดา ลดาพัฒน์และลดาธร บนพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น สามร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตร ไปจนถึง ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตรเลยค่ะ พูดถึงความโดดเด่นนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นได้จากภายนอกบ้านเนาะ อย่างพื้นที่ลานจอดรถเนี่ย โครงการนี้จะเริ่มที่ สาม คัน ไปจนถึงจอดได้มากสุดที่ สี่ คันเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นที่จอดรถในร่มนะคะ พื้นเนี่ยจะมีการลงเสาเข็มมาให้แล้วเรียบร้อย เก็บงานเป็นระเบียบแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีส่วนที่ connect ไปกับประตูทางเข้าบ้านนะคะ จะเป็นส่วนของทางลาดนั่นเอง รองรับการใช้งานของผู้สูงวัยที่ใช้รถเข็นวีลแชร์สะดวกมากๆเลยค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งของบ้านนะคะ จะเป็นพื้นที่ terrace ค่ะ หรือว่าเป็นพื้นที่ชานบ้านใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เห็นได้ชัดเจนในแบบบ้านลดาแล้วก็ลดาพัฒน์นะคะ ซึ่งเราสามารถจะมาใช้งานพื้นที่ชานบ้านตรงนี้ได้จริงๆเลย เป็นพื้นที่ในร่มค่ะ หาเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้มาวางไว้นั่งเล่นพักผ่อนก็ได้ ซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นบ้านจัดสรรเขาทำแบบชานบ้านใหญ่ๆมาให้แบบนี้เนาะ แต่ว่าโครงการนี้เขาทำมารองรับสำหรับสมาชิกในครอบครัวค่ะ มาทำกิจกรรมตรงนี้ได้เลย อย่างเช่นผู้สูงอายุนะคะ อยู่ในบ้านเบื่อๆ สามารถมานั่งเล่นพักผ่อนชมวิวสวนที่บริเวณนี้ได้ ซึ่งส่วนของชานบ้านตรงนี้จะ connect ไปกับพื้นที่ของห้องผู้สูงอายุ หรือว่าห้องนอนชั้นล่างนั่นเอง เข้าออกได้อย่างสะดวกเลยค่ะ ตอนนี้เข้ามาในบ้านตัวอย่างแล้วนะคะทุกคนหลังที่พัชจะพาทุกคนเข้ามาชมวันนี้ค่ะ คือเป็นไซส์ใหญ่สุดของโครงการเลย แบบลดาธรนะคะ หลังนี้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตรเลยค่ะ รองรับครอบครัวใหญ่ได้แบบสบายๆเลยนะคะ พอเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ ส่วนแรกที่พัดยืนอยู่ตรงนี้ที่เราเจอเนี่ยก็จะเป็นโถง foyer นะคะ เป็นส่วนต้อนรับเนาะเวลาเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับฝ้าเพดานสูงๆแบบนี้เลย ความสูงอยู่ที่ หกจุดเจ็ด เมตรเลยนะคะ บริเวณนี้ และทางโครงการเขาก็จะเอาโซนบันไดเนี่ยมาไว้รวมกันตรงนี้เลย ก็เสริมภาพลักษณ์ให้บ้านดู โอ อาร์ หรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ บริเวณนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นจุดที่สมาชิกภายในบ้านสามารถแยกไปทำกิจกรรมต่างๆได้ ใครที่อยากจะไปดูหนังทานอาหารเข้าครัวเนี่ยก็แยกไปได้เลย หรือว่าใครอยากจะขึ้นไปพักผ่อนต้องการพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ก็ขึ้นไปชั้นสองได้ และนอกจากนี้บริเวณนี้ยังได้ช่องแสงด้วยนะคะ ช่วยรับแสงสว่างเข้ามาได้เยอะเลยทำให้บรรยากาศในบ้านดูสว่างโล่งไม่มืดทึบค่ะ พื้นที่ชั้นล่างนะคะ ก็สามารถจัดเป็นฟังก์ชันต่างๆเนี่ยได้หลายมุมด้วยกันค่ะ มาดูจุดแรกก่อนนะคะ บริเวณนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น Grand Living Area นะคะ ก็คือจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนรับแขกขนาดใหญ่ค่ะ ก็สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์อย่างโซฟาที่ทุกคนเห็นเนาะเขาเลือกเป็นโซฟาแบบ oversize เลยนะคะ เสริมด้วยพวกโต๊ะกลางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ จัดวางได้อย่างลงตัวสบายๆเลยค่ะ บริเวณนี้ แล้วก็สามารถตกแต่งตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละครอบครัวได้เลย อย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็จะมีการใช้เป็นการตกแต่งขอบสีทองแบบนี้เพิ่มความหรูหรา luxury มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนวัสดุพื้นของบ้านนี้นะคะก็จะใช้เป็นกระเบื้องลายหินค่ะ คุมโทนสีขาว แล้วก็ช่วยเพิ่มบรรยากาศให้สว่างโล่งมากยิ่งขึ้นด้วย และต่อไปนะคะก็จะเป็นพื้นที่รับประทานอาหารค่ะ จะถัดเข้ามาอยู่ทางด้านในนะคะ บริเวณกลางบ้านจุดนี้เลยค่ะ เราสามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารยาวๆแบบนี้ได้นะคะ แปด ที่นั่ง สิบ ที่นั่งก็ถือว่าสบายๆเลยค่ะ จุดนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับประตูด้านหลังด้วยนะคะ ที่เราสามารถเปิดออกไปเนาะเจอกับพื้นที่สวนค่ะ และความพิเศษของแบบบ้านลดาพัฒน์นะคะ คือบ้านอีก type หนึ่งเนี่ย ตรงนี้เขาจะมีลักษณะของสกายไลท์ด้วยช่วยรับแสงสว่างเข้ามาได้มากขึ้น อันนี้เราก็สามารถเลือกได้นะคะว่าชอบบ้านแบบไหน type ไหนค่ะ และนอกจากนี้ค่ะด้วยความที่ขนาดพื้นที่ใช้สอยของบ้านมันกว้างมากๆเลยเนาะก็จะมีพื้นที่เหลือๆอยู่นะคะเราสามารถจัดเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนได้อีกจุดหนึ่งหรืออีกด้านหนึ่งเนี่ยจะทำเป็นมุมเคาน์เตอร์บาร์เป็นครัวฝรั่งก็ได้นะคะไว้เตรียมอาหารเบาๆก็สามารถจัดได้เลยค่ะและอีกหนึ่งห้องนะคะที่อยากพาทุกคนไปดูมากเลยค่ะเป็นความตั้งใจของโครงการนี้เลยที่เขาออกแบบห้องสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าห้องนอนชั้นล่างนะคะที่เน้นการใช้งานได้จริงๆนี่ค่ะคือห้องนอนที่ห้านะคะหรือว่าห้องนอนผู้สูงอายุที่อยู่ชั้นล่างนั่นเองอย่างที่เห็นว่าห้องกว้างมากเลยนะคะเราสามารถวางเตียงเดี่ยวเล็กๆเนี่ยได้ถึงสองเตียงด้วยกันหรือว่าใครอยากจะวางเป็นเตียงห้าฟุตหกฟุตเนี่ยก็สามารถจัดวางได้สบายๆเลยนะคะเผื่อว่าห้องนี้คุณปู่คุณย่าอยู่ด้วยกันนะนอกจากนี้ยังสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้นะคะอย่างเช่นพวกตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งต่างๆได้อย่างลงตัวเลยค่ะแล้วก็พื้นเนี่ยจะเป็น soft floor นะคะก็ช่วยรองรับแรงกระแทกได้ค่ะและใกล้ๆบริเวณนี้นะคะส่วนของด้านหน้าเนี่ยจะเป็นประตูที่สามารถเปิดออกไปได้ค่ะบริเวณนี้เขามีการออกแบบนะคะให้รองรับรถเข็นวีลแชร์ด้วยอย่างพื้นก็จะเป็น slope นะคะที่สามารถรองรับได้เวลาที่ผู้สูงอายุไปข้างนอกกลับมาลงรถปุ๊บเนี่ยก็สามารถใช้ทางลาดจากลานจอดรถขึ้นมาได้เข้ามาห้องนอนตรงนี้ได้อย่างสะดวกเลยค่ะ ห้องนอนนี้จะได้ห้องน้ำภายในตัวด้วยนะคะ สามารถเข้าไปใช้งานได้อย่างสะดวกเลยค่ะ และเขาก็จะออกแบบมาให้สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยใช้งานได้ง่ายด้วยนะคะ เริ่มจากประตูเลยนะคะ ก็จะเป็นประตูบานสไลด์แบบนี้ค่ะ พื้นเนี่ยไม่มีธรณีนะคะ สามารถเข็นรถเข็นวีลแชร์เนี่ยเข้าไปได้ค่ะ แล้วก็ภายในห้องน้ำขนาดค่อนข้างกว้างเลย มีการติดตั้งพวกราวจับให้ตามส่วนต่างๆ ลุกนั่งสบายนะคะสำหรับผู้สูงอายุเนาะ แล้วก็การเลือกสรรอย่างพวกวัสดุสุขภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุ แล้วก็มีการติดตั้งในระดับที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็นวีลแชร์ด้วย วัสดุพื้นเนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องกันลื่นค่ะ มีความปลอดภัย นอกจากนี้ชั้นล่างยังมีห้องอเนกประสงค์อีกห้องนึงค่ะ สามารถปรับเป็นห้องทำงาน ห้องดูหนังส่วนตัวหรือว่าห้องรับแขกก็ได้ ส่วนห้องครัวปิดเนี่ยจะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่จัดว่าเป็นโซน service ค่ะ ก็จะมีการติดตั้งเป็นเคาน์เตอร์ครัวบางส่วนมาให้แล้วทั้งสองด้านเลย โดยจะเชื่อมไปกับพื้นที่ของ maid plaza หรือว่าเป็นพื้นที่ส่วนของแม่บ้าน แบ่งเป็นพื้นที่ซักผ้า มีห้องนอนสองห้องและห้องน้ำสำหรับให้พี่แม่บ้านใช้งานอย่างเป็นสัดส่วนค่ะ ขึ้นมาที่ชั้นสองของบ้านแล้วนะคะ ขนาดพื้นที่ก็กว้างเหมือนกันค่ะ เนื่องจากว่าบ้านเนี่ยเขามีการรวมเอาส่วนของ Double Volume เนาะ แล้วก็ส่วนของบันไดเนี่ยไว้โซนด้านหน้าบริเวณเดียวกันจุดนี้เลยค่ะ ทำให้ชั้นสองเนี่ยโซนด้านหลังเขาก็จะมีพื้นที่กว้างๆเลยนะคะ ที่สามารถทำเป็นห้องนอน แล้วก็ยังมีฟังก์ชันการใช้งานส่วนอื่นๆด้วยนะคะ อย่างบริเวณนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นอีกจุดหนึ่งนะคะ หรือว่าอาจจะเรียกว่าเป็น Family Area ก็ได้นะคะ ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่สมาชิกในครอบครัวเนี่ยสามารถมาทำกิจกรรมดูหนังต่างๆร่วมกันได้นะคะ และก็ด้านหลังเนี่ยจะมีพื้นที่มุมอเนกประสงค์ค่ะ ที่เราสามารถกั้นเป็นห้องเพิ่มได้ เผื่อว่าใครอยากจะทำเป็นห้องทำงาน เป็นห้องพระต่างๆนะคะ ก็สามารถทำได้ตามความต้องการเลย และชั้นบนนี้ยังมีห้องเก็บของให้อีกหนึ่งห้องด้วย ชั้น สอง ของแบบบ้านนี้จะได้ทั้งหมด สี่ ห้องนอนด้วยกัน แบ่งเป็นห้อง Master Bedroom ห้องนอนใหญ่ หนึ่ง ห้องนะคะ แล้วก็มีห้องนอนไซส์รองลงมาอีก สาม ห้องค่ะ ซึ่งขนาดของ สาม ห้องนี้ใกล้เคียงกันเลย สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ เตียงใหญ่ได้อย่างลงตัว ทำเป็นห้องนอนของลูกๆ หรือว่ารองรับสมาชิกคนอื่นๆในบ้านก็ได้ มีห้องน้ำในตัวทุกห้อง สำหรับพื้นของชั้น สอง นี้จะเปลี่ยนมาใช้เป็นวัสดุ Engineering Wood ให้ความรู้สึกที่ Homey Homey ดูอบอุ่นสบายตามากขึ้นค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะสำหรับชั้น สอง นี้ค่ะ ก็คือห้องนอนใหญ่หรือว่า Master Bedroom ห้องนี้เลยนะคะ ด้วยความที่ขนาดห้องกว้างมากนะคะ ห้องนี้สามารถซอยฟังก์ชันย่อยๆเนี่ยได้หลายส่วนด้วยกัน อย่างจุดนี้ก็คือ living area ค่ะ เท่ากับว่าเรามีพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนในห้องนอนส่วนตัวเลยนะคะ และไม่ใช่พื้นที่เล็กๆนะ ก็คือสามารถวางโซฟาแบบใหญ่ๆได้แบบนี้เลย ไว้ดูหนังได้ก่อนนอนนะคะ แล้วก็ขยับเข้าไปทางด้านในเนี่ยส่วนต่อมาก็จะเป็นพื้นที่ของเตียงนอนนั่นเองค่ะ ก็รองรับเตียงขนาดใหญ่เนาะ ไซส์แบบ หก ฟุตหรือใหญ่กว่านี้ก็สามารถทำได้ สามารถวางได้เลยนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็จัดวางได้ไม่อึดอัดเลยค่ะ และพื้นที่อีกส่วนหนึ่งนะคะ ในห้องนอนค่ะที่แยกออกมาอย่างเป็นสัดเป็นส่วนเลยนะ นั่นก็คือพื้นที่แต่งตัวนั่นเองค่ะ ขนาดกว้างมากนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะว่าเราสามารถจะบิวเป็นตู้เสื้อผ้าเนี่ยได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ วางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ หรือว่าจะวางเป็น island ตรงกลางด้วยแบบนี้นะคะ เอาไว้เก็บพวกเครื่องประดับต่างๆ ได้อย่างเต็มที่จุใจเลยค่ะ โดยพื้นที่แต่งตัวตรงนี้จะอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยก็จะขนาดกว้างเหมือนกันอยู่มุมนี้เลย ซึ่งก็จะมีสุขภัณฑ์ต่างๆ ครบครันเลย อ่างล้างมือล้างหน้าตรงนี้จะได้รูปแบบ His and Her นะคะ สองอ่างแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนอนแช่ตัวสบายๆได้นะคะ มีห้องแยกสำหรับโถสุขภัณฑ์ ซึ่งก็จะเป็นรูปแบบโถสุขภัณฑ์อัตโนมัติ แล้วก็จะมีห้องสำหรับอาบน้ำฝักบัวด้วยนะคะ แบบ hand shower rain shower ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นแยกกันค่ะ ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของโครงการนี้นะคะ ก็คือระบบรักษาความปลอดภัยนั่นเองค่ะ อย่างที่นี่จะเป็นรูปแบบ Double Gate ค่ะ ก็คือจะมีป้อมรปภเนี่ยอยู่ สอง จุดนะคะ สอง ประตูด้วยกัน ซึ่งจุดแรกนะคะ จะอยู่บริเวณติดกับถนนอุทยานเลยค่ะ และพอเข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับจุดที่ สอง gate นี้นะคะ ที่พัดยืนอยู่เนี่ยก่อนที่จะเข้าไปในโซนของพื้นที่บ้านพักอาศัยนั่นเองค่ะ ซึ่งลูกบ้านสามารถเข้าออกได้นะคะ โดยใช้ระบบ License Plate ค่ะ จดจำป้ายทะเบียนรถอัตโนมัติ ทั้งสะดวกแล้วก็ปลอดภัย ส่วน Visitor ที่มาหานะคะ จะใช้ระบบ วี เอ็ม เอส ค่ะ คือลูกบ้านเนี่ยสามารถ generate คิว อาร์ code นะคะ ให้กับแขกได้ เพื่อให้ผ่านเข้ามาภายในโครงการผ่านสมาร์ทโฟนได้ง่ายๆเลยค่ะ หากต้องการใช้พื้นที่ส่วนกลาง ลูกบ้านสามารถออกมาใช้ที่บริเวณโซนด้านหน้า ในช่วงพื้นที่ระหว่างเกตหนึ่งแล้วก็เกตสอง ตรงนี้จะเป็นที่ตั้งของอาคารคลับเฮาส์สองชั้น ประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำขนาด Half Olympic มีห้อง Lounge ห้อง Co-working Space ห้อง Meeting แล้วก็มีห้องฟิตเนสค่ะ เวลามีแขกมาหาให้มารอที่คลับเฮาส์ก็ได้ และในอนาคตจะมีสวนสาธารณะอีกจุดหนึ่งอยู่ที่บริเวณกลางโครงการ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโครงการบ้านนิรดาอุทยานอักษะเป็นบ้านเดี่ยวโครงการแรกในรอบ สิบ ปีเลยนะคะ บนถนนอุทยานค่ะ หลังจากที่ทำเลนี้ไม่ได้พัฒนาโครงการใหม่ๆมาเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะได้บ้านในทำเลนี้ สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างได้ค่ะ ซึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับโครงการในเครือของ Central Group เนี่ยเราใช้บริการศูนย์การค้า Central อยู่แล้วใช่ไหมคะในการไปจับจ่ายซื้อของต่างๆ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นลูกบ้านของ Central พัฒนาเองเนี่ยเราก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆด้วยนะคะ หลากหลายแบรนด์ด้วยกันในเครือของ Central ค่ะ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆได้จากทางโครงการอีกครั้งค่ะ